ชื่อภูมิครับ เคยมาค่าย ซี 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 สิบเอ็ด มาก่อนครับ ก็กลับมาคือตัวกิจกรรมโดดเด่นด้วยสนุกด้วย คือมันสนุกอะครับ เอาง่ายๆก็ที่ประทับใจหลักๆจะเป็น Battlefield อันนี้โดดเด่นมาก เพราะว่าทั่วไปเราจะไม่มีเล่นอย่างนี้ กิจกรรมเมื่อเช้า กิจกรรมต้อนรับ สาม อันมีฮูลาฮูปอันหนึ่งที่เหมือนกับว่าจับมือต่อๆกัน แล้วก็เอาตัวลอดผ่านฮูลาฮูปไปเรื่อยๆ ใช้หลังนิ้วชี้ประคองฮูลาฮูปจากยกสูงๆให้มันลงมาที่พื้น กิจกรรมที่สอง กิจกรรมโรซี่จัดเป็นครั้งที่สิบแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเกมตลอดค่าย มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก มี Worker มี Resource มี Wonder อะไรแปลกๆใหม่ๆเพิ่มเข้ามา ฐานที่สาม ต่อแถวเราจะมีโจทย์มาให้ แล้วก็ให้แต่ละคนเอาปากกาไปเขียนทีละตัวอักษร เนี่ยออกมาให้ได้คำตามโจทย์ครับ รู้จักเพื่อนใหม่ปรับตัวง่ายครับ แต่ละคนปรับตัวง่ายครับ ไม่มีการอายหรืออะไรเลย เข้ากันง่ายทุกคนเลย ทั้งสีเดียวกันแล้วคนละสี
ชื่อป๊อปนิชการค่ะ มาจากสีเหลืองค่ะ
ชื่อใบเตยค่ะ อยู่สีแดงค่ะ
สะพานคนจนต้องทนหน่อยน้องค่ะ เขาก็จะกำหนดว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ต้องห่างกันเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่
ก็ให้เอาของมาวางไว้ข้างบนสะพาน ถ้ามันทนได้สิบวิจะได้คะแนนค่ะ
แล้วก็แบ่งหน้าที่กันสร้างสะพานแล้วเอาของมาวางค่ะ
เพื่อนก็นิสัยดีค่ะ
เหมือนได้เห็นแนวคิดของคนอื่นด้วยค่ะว่า คนนู้นคิดต่าง คนนี้คิดต่าง เราก็เอามารวมกันได้อะค่ะทำให้ดีได้ จากที่เข้ามาไม่รู้จักใครเลย ตอนนี้ก็มีเพื่อนเยอะแยะแล้วค่ะ
ชื่อแซมครับ มาจากสีม่วงทำกิจกรรม Teamwork Tournament ครับ จะมีตั้งแต่ตอนแรกที่ให้ดูวิดีโอ ช่วยกันดูวิดีโอ แล้วก็ตอบคำถาม ก็จะมีให้แผ่นป้ายคำมาเพื่อเรียงให้เป็นสุภาษิตแล้วเขียนลงกระดาษ มีเกมเสี่ยงดวง จะให้พวกพี่เลี้ยงมาถือตัวเลขไว้ แล้วก็เปิดออกมาเรื่อยๆแล้วทายว่า มากกว่าหรือว่าน้อยกว่า ถ้าทายผิดก็ตกรอบ มีเกมโดมิโนก็คือให้เรียงโดมิโนให้ได้มากที่สุดฮะ แล้วก็จะนับจากการที่ผลักโดมิโนแล้วล้ม แล้วก็นับดูว่าล้มทั้งหมดกี่ตัวครับ โดยรวมหลังจากจบวันแรกฮะก็รู้สึกว่ากิจกรรมสนุกมาก พัฒนาการทำงานร่วมกับผู้อื่นครับ